เรื่องเล่าตัดตอน PKG สนับสนุนโดยร้านอาหารอีสานเดสกะ เรื่องเล่าวันนี้ใช้ชื่อเรื่องว่าหลอนปริศนา
ครับผม
เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ตรงหรือว่าเป็นประสบการณ์รับฟังมาคะ
ครับ รับฟังมาฮะเป็นเรื่องที่รับฟังมา
เป็นเรื่องที่รับฟังมานานหรือยัง
นานแล้วเรื่องมันเกิดขึ้นนานมาแล้วแต่ผมรับฟังมาเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมา
อ๋อเป็นเรื่องที่เพิ่งรับฟังมาเนอะแต่เหตุการณ์มันเกิดมาระยะเป็นปีๆแล้ว
ครับ หลายปีหลายปีหลายปี
หลายปีเลย
เพราะว่าคนที่เล่านี่ก็สักอายุสัก40แล้วเกิดขึ้นช่วงเขาอายุ20อ่ะก็น่าจะเป็น
อ๋อ
20 ปีนู่นนะ
ค่ะอุ้ยถ้าย้อนกลับไป20กว่าปีนู้นนึกถึงบรรยากาศกับสิ่งที่อาจารย์พัฒน์จะเล่าเนี่ยเราพอจะนึกออกและนึกถึงความ เก่าแก่ของเรื่องราวได้เลยงั้น
ครับ
ขอฟังเลยค่ะหลอนปริศนาเชิญค่ะ
ครับก็เริ่มเรื่องเลยเนาะก็เป็นเรื่องที่ผมรับฟังมาจาก
ค่ะ
ลูกศิษย์คนหนึ่งก็แล้วกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนนะช่วงเขา
ค่ะ
วัยรุ่นสัก20กว่าเนี่ยเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดนะทางภาคใต้
ค่ะ
จังหวัดหนึ่ง ทีนี้ไปตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการเป็นเหมือนกับว่าการเช่าบ้านเช่าโรงแรมคล้ายๆถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนพูลวิลล่าแหละครับ
ค่ะ
ในการที่จะพักอาศัยตัวลูกศิษย์ผมเนี่ยไปกับแฟนแล้วก็มีเพื่อนของแฟนเขาในอีก3 คน
ค่ะ
นะไปเที่ยวกันทีนี้ก็ เมื่อเดินทางไปถึงที่พักเนี่ย ก็มีการกินสังสรรค์กันละครับกินสังสรรค์กินอะไรกันอย่างเงี้ยทีนี้ทางลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาก็
อืม
เหมือน อยากเข้าห้องน้ำนั่งเขานั่งกินกันอยู่หน้าบ้านริมหาดอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ อยากเข้าห้องน้ำก็เลย เดินออกจากวงมาเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำก็เข้าไปในบ้านนั่นแหละ
ค่ะ
เข้าไปในบ้านปุ๊บเนี่ย เข้าไปถึงพวกเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งก่อนเด็กผู้หญิงอายุราวๆสัก20กว่าๆแต่งตัวเหมือนเด็ก เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะใส่เสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ย
อืม
ยืนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แต่ยืนอยู่เนี่ย เขาลูกศิษย์ผมเข้าไปก็ตกใจเพราะว่า มันไม่เปิดไฟ
อืมเข้าห้องน้ำแต่ไม่เปิดไฟเออ
ไม่เปิดไฟ อยู่ยืนอยู่อย่างนั้นยืนอยู่เฉยๆแต่มันไม่เปิดไฟ
ค่ะ
ทีนี้ทาง ลูกศิษย์ผมก็เอ๊ะใครมายืนเงี้ยพอเข้าไปก็ปรากฏว่าพอกดเปิดไฟไปเนี่ยก็เจอผู้หญิงคนเนี้ยแหละ
อืม
ยืนอยู่ แล้วก็มอง ทางลูกศิษย์ผมทางลูกศิษย์ผมก็เอ๊ะมัน ใครมาจากไหนทำไมเราไม่เคยเห็น
ค่ะ
เพราะว่าเรามาเนี่ยพักก็มีตัวเขามีแฟนแล้วก็มีเพื่อนแฟนอีก3 คนเดินทางมาด้วยกัน
อืม
ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนมาอยู่ในบ้าน
อืม
แล้วก็ถามมาว่าแบบเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยซึ่งทางผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบเฉยๆ
อืม
ยืนมองไอ้ทางลูกศิษย์ผมก็ด้วยความที่แบบปวดท้องเชียก็เลยแบบไม่ได้สนใจรีบเข้าห้องน้ำไป
อืม
กะว่าเดี๋ยวออกมาจากห้องน้ำค่อย ค่อยถาม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอเข้าห้องน้ำไปเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บก็พอออกมาก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแหละ พอไม่เจอปุ๊บเนี่ยก็เดินกลับไปที่วง ที่เขานั่งกินกันอยู่ก็ไปถาม
อืม
คนในวงว่าเฮ้ยมีใคร ออฟเด็กมาเรียกเด็กมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมปล่อยให้น้องมายืนอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วก็ ปิดไฟมืดตื้ออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
คนในวงก็ ต้องบอกว่าก็เมาเมากันแล้วฮะก็เมาเมา ก็แบบไม่มีใครจะไปเอามาบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพูดกันไปแล้วก็แซวกันไปแซวกันมาแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้คิดอะไรก็แซวกันเฉยๆจน
ค่ะ
เขาระหว่างที่เขานั่งกินอยู่เนี่ยทาง ลูกศิษย์ผมเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายที่นั่งหันหน้าเข้าบ้าน
อืม
นะเขาก็มองเข้าไปเขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อืม
เขาก็เลยชี้ไปนั่นไงน่ะน้องคนนั้นน่ะยืนอยู่นั่นไง แต่พอทุกคนหันไปก็ไม่มี
อืม
มันก็แบบเมาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงี้ยนะ
ค่ะ
จนกินกันเสร็จก็มีการ เข้าไปเพื่อจะไปอาบน้ำนอนกันนั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็อาบแฟนลูกศิษย์ผมก็อาบแล้วผู้ชาย3คนก็อาบแล้วแต่นี้ก็ถึงตาลูกศิษย์ผมเนี่ยออกมาอาบเพราะว่าเป็นผู้หญิง
อืม
คนเดียวแล้วก็อาบน้ำค่อนข้างนานก็เลยให้คนอื่นอาบไปก่อน
ค่ะ
พอเสร็จคนอื่นก็อาบเสร็จแล้วเขาก็เข้าห้องมันมีห้อง2ห้องนะครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ผมนอนห้องหนึ่งกับแฟนส่วนผู้ชาย3คนก็นอนอีกห้องหนึ่ง
อืม
ก็ว่าแต่ห้องน้ำเนี่ยมันจะอยู่ข้างหน้าห้องเดินมาหน้าห้องก็จะเจอห้องน้ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ คนอื่นอาบน้ำแล้วเข้าที่พักไปแล้ว ลูกศิษย์ผมเป็นคนสุดท้ายที่มาอาบน้ำก็ เดินออกมาเปิดประตูห้องออกมาจะเข้าห้องน้ำปรากฏว่าเจอ
อืม
ผู้หญิงคนเดิม
อา
ยืนอยู่ที่ หน้าห้องน้ำ
เออ
ยืนอยู่หน้าห้องน้ำก็เลยบอกประมาณก็เลยได้โอกาสก็เลยถามมาจากไหนเนี่ยทำไมใครเป็นคนพามาเนี่ย
อา
อะไรอย่างเงี้ยนะพูดถาม ผู้หญิงคนนั้นนะก็ไม่พูดก้มหน้า
อา
แล้วเขาก็เดินฮะเปิดประตูห้องของ ผู้ชาย3คนน่ะ
ค่ะ
เปิดแล้วก็เดินเข้าไป
เออ
ในทางลูกศิษย์ผมบอกว่าอุ้ยนี่ถ้าจะยิงนะเนี่ย
เออ
แบบแล้วแรงน่าดูเลยเป็นผู้หญิงคนเดียวไปนอนกับผู้ชาย3คนนี่โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะแบบคิดในใจนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ลูกศิษย์ผมไม่สนใจแล้วก็เข้าไปอาบน้ำเพราะว่าเป็นเรื่องของคนอื่นเขาเราไปขัดไปยุ่งเงี้ยนะ
อืม
ก็อาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ออกมาเสร็จก็เข้านอนนะครับ
ค่ะ
คืนแรกที่นอนก็ฝันว่าที่บ้านเนี้ย มี ลักษณะว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้าน
อืม
เป็นคนทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตายในบ้าน
ค่ะ
แต่ในฝันนั้นนะ มันไม่เห็นหน้าว่าเป็นใครเป็นใครมั่ง
อืม อืม
รู้แต่ว่าผู้ชายคนที่ทำการฆ่าเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนไทย
อืม
เพราะว่าเสียงพูดเป็นเสียงชาวต่างชาติ
อืม
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยทาง ก็มันก็เช้าพอดีนะ สะดุ้งตื่น ก็ ออกมากินโน่นกินนี่กันแล้วก็ออกไปเล่นน้องเล่นน้ำไปเที่ยวไปอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ระหว่างที่ไปก็ ไม่ได้พูดคุยกันว่าไปรถคนละคันแต่พอมานั่งหน้าบ้านอีกตอนเย็นมานั่งสังสรรค์อีกก็เลยแซว
ค่ะ
ว่าแบบโอ้โหเนี่ยมาถึงทะเลเนี่ยออฟเด็กมาก็ไม่บอกกันเลย
อืม
โหแล้วเด็กคนหนึ่งโหผู้ชาย3 คนนี่อะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยก็แบบพูดแย่นะ
อืม
พวกเพื่อนของแฟนก็บอกว่าใครไม่มี
อืม
ทางลูกศิษย์บอกไม่มีได้ยังไงก็เจออยู่หน้าห้องน้ำ
อืม
เจออยู่หน้าห้องน้ำไอ้ทางพวกนั้นก็งง จะไปมีได้มันจะไม่มีได้ยังไงเมื่อคืนก็นอนกัน3 คนไม่มีคนอื่นอะไรเงี้ยก็พูดไป
อา อา
แล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็แบบนั่งสังสรรค์คุยกันร้องเพลงอะไรกันไปนะ
ค่ะ
จน <coughs> เสร็จแล้วก็ ลูกศิษย์ผมก็ ขอตัว นะจะขึ้นไปบนห้อง
อืม
นะจะขึ้นไปบนห้องมันก็ต้องเดินขึ้นบันไดใช่ไหม
อืม
พอเข้ามาถึงปุ๊บก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินขึ้นบันไดอยู่
อา
กำลังเดินขึ้นบันไดทีนี้ลูกศิษย์ผมก็เดินตามหลังขึ้นไป
ค่ะ
ทีนี้เขาว่าเหมือนกับว่ามีคนเห็นรู้ว่าคนเดินตามหลังเขาก็เดินช้าๆเดินช้าๆไอ้ลูกศิษย์ผมก็แบบรำคาญแบบวิ่งทำไมมันเดินช้าจังว่ามันไม่ขึ้นไปซะให้แล้วๆไปอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบ เรียกน้องพี่รีบอะไรเงี้ย
เออ
ช่วยเดินให้มันไวหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกับเดินเร็วขึ้น พอขึ้นไปถึงชั้น2กันปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นก็ หันมามองหน้าลูกศิษย์ผม
อืม
แล้วเขาก็หันกลับไปเขาก็เดินเข้าไปในห้องของผู้ชาย3 คนนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเดินเข้าไปโดยที่ไม่เปิดประตูนะ
อุ๊ย โอ้คราวนี้เดินทะลุประตูเลยเหรอ
เดินทะลุประตูเข้าไปเลยลูกศิษย์ผม
อ้าว
จะช็อกตาย
อ้าวอุ๊ย
มันเดินทะลุประตูเข้าไปเลย
ค่ะ
พอมันเดินทะลุประตูเข้าไปเสร็จก็ ไอ้ลูกศิษย์แทนที่จะตอนแรกว่าจะเข้าไปในห้องไปแล้วไม่เอาแล้ววิ่งลงกระได
เออ เออ
กลับมาหาทางกลุ่มแฟนกลุ่มเพื่อนเขาที่นั่งกินกันว่าเฮ้ยผีหลอก
ค่ะ
ผีผู้หญิงคนที่เล่าให้ฟังนั่นแหละเนี่ยผีหลอกผีหลอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งทุกคนก็แบบกลายเป็นทะเลาะแบบหัวเราะตลกปกฮากันไปว่าแบบ ลูกศิษย์ผมเมาหรือเปล่า หรือว่าหลอนอะไรหรือเปล่าทำไมเห็นก็อยู่คนเดียวแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย
อืมๆ อืม
เสร็จแล้วก็เขาก็เลยไม่เข้าไปข้างในเลยก็นั่งกินสังสรรค์กับผู้ชายอยู่ตรงนั้นแน่
ค่ะ
จนพอตกกลางคืน ก็ เหมือนเดิมอาบน้ำแต่นี้
อืม
ก็ อาเป็นคนสุดท้าย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
เป็นคนสุดท้ายก็ออกมากำลังจะเดินไปที่ห้องน้ำปรากฏว่าเห็นว่าที่ห้องน้ำน่ะ
อืม
มีคนอยู่ในห้องน้ำเหมือนกำลังจะออกมาจากห้องน้ำเหมือนทำธุระเสร็จแล้วก็เปิดประตูแง้มมาเพื่อที่จะออกจากห้องน้ำ
ค่ะ
ก็เลยยืนรอ ปรากฏว่าคนคนนั้นอ่ะเหมือนเอาหน้าเอาตามาส่องที่ข้างก็เหมือนเปิดประตูแง้มมาแล้วส่องอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ว่ามีคนอยู่ข้างนอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
ไอ้ทางลูกศิษย์บอกว่ามันเป็นอะไรของมันวะใครอะไรเงี้ยก็เลยเรียกชื่อเพื่อนของแฟนไป
ค่ะ
ไม่ตอบ
เออ
มันใครวะอะไรเงี้ยก็ยืนอยู่พักนึงก็เลยบอกเอ๊ะดูอะไรนักหนา
เออ
คนจะอาบน้ำรีบๆออกมาอะไรเงี้ยก็พูดนะ
อา
ก็ไม่มีเสียงตอบลูกศิษย์ผมก็เริ่มชักมีน้ำโหอ่ะ
อา
ก็เลยจับประตูแล้วผลักไปเลย
เออ
ทั้งที่เห็นว่ามีคนแง้มประตูแล้วกำลังมองอยู่นะ
ค่ะ เออก็เห็นดวงตาอยู่อะชะเง้อแอบมองอย่างงั้นน่ะ
จับแล้วผลักไปเลย
เออ
เขาบอกว่าพอผลักปุ๊บเหมือนมันประตูมันเปิดไปเป็นอากาศปกติไม่มีคน
อุ๊ย
อย่างเงี้ย
เออ
เขาก็ตก
เออ
ใจต้องเรียกแฟนมาเฝ้าอาบน้ำ
อุ๊ยยังอยู่ได้อีกเว้ยเฮ้ย
เขาก็แบบ มันแค่วันเดียวก็กลับแล้วไงมันก็
เออ
พออาบน้ำเสร็จแล้วเลยกลับเข้าไปนอนก็บอกแฟนว่าแฟนบอกไม่คิดมากเลยอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
ไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็นอนอะไรเงี้ยพอตกกลางคืนก็นอนก็ฝัน อีกฝันเมื่ออาการเดิมว่ามีคนน่ะฆาตกรรมกันในบ้านหลังนี้การทะเลาะกันกับชาวต่างชาติ
ค่ะ
แล้วมีการยิง
อื้อฮือ
แต่คราวนี้ภาพมันชัดมากว่าเป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งลูกศิษย์ผมมาจำได้แม่นเลยว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงคนที่เขาเจอในบ้าน
อ๋อ ค่ะ
เขาก็ตกใจว่าผู้หญิงคนนี้โดนเอาหัวเนี่ย
อืม
เหมือนจับหัวกดไปที่กำแพงห้อง
อืมๆโอ๊ยจ่อเลยอืม
แล้วก็ใช้ปืนยิง จับไปที่หัวเตียงแล้วก็จ่อยิงอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็โดนยิงแล้วเสียชีวิตแล้วก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ร้องว่าแบบขอให้ช่วยให้ช่วยแบบเลือดออกจากปากออกจากหัวอะไรเงี้ย
ค่ะ เออๆ
ขอให้ช่วย ทางลูกศิษย์ผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็เป็นเวลาช่วงประมาณสักตี 2 ตี 3อ่ะ
เออ
พอสะดุ้งตื่นมาก็แบบเฮ้ยฝันเฉยๆไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
อื้อฮือ
ระหว่างที่กำลังคิดอยู่อย่างนั้นนะก็ได้ยินเสียงคนเนี่ยกระซิกอะเข้าใจไหม
อืม
เหมือนคนสะอื้นอึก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 อย่างเงี้ย ก็เลยมองไปมันมืดๆอะนะมัน
ค่ะ
มืดเพราะก็ปิดไฟนอน
อะฮะ
สะอื้นอึกอึกอึกเงี้ย มันอยู่บริเวณ ปลายเท้าปลายเตียง
เออ
ซึ่งมันก็คือห้องอีกห้องนึงถ้าก็จะมีแค่กำแพงกั้นเป็นอีกห้องนึงที่เพื่อน
ค่ะ
ของแฟนเขานอนอยู่แล้วแต่เสียงนั้นนะมันอยู่ปลายเท้า
อา ปลายเท้าในห้องตัวเอง
เขาก็เลย เปิดโคมไฟหัวเตียง
ค่ะ
พอเปิดมาสิ่งที่เห็นคือเห็นผู้หญิงที่อยู่ในความฝันนั่นแหละ
อือฮึ
นั่งคูเข่าเอาหน้าซุบ
ค่ะ
ที่วางขาตัวเองแล้วก็ร้องไห้
ค่ะ
พอเปิดไฟปุ๊บอะผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา
อุ๊ย
พร้อมกับ บริเวณชี้ไปที่บริเวณหัว ชี้บริเวณหัว แล้วก็มีเลือดค่อยๆไหลซึมออกมา
อืม โอ๊ยให้เห็นชัดเจนเลยเปิดไฟก็ไม่หาย
เห็นชัดเจนเลยว่าพอเปิดไฟมาเห็นชัดเจนว่า
โอ๊ย
เป็นไฟหัวเตียงก็สลัวสลัวสีส้มอ่ะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าผู้หญิงเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วชี้ที่หัว แล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลออกมาแล้วก็หน้าเริ่มอืดบวมขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ตาก็ถลนปูนออกมาอย่างเงี้ย
เออ
ลิ้นจุกปากเลือดไหลน้ำหลองเต็มน้ำนองน้ำหนองเต็มหน้าหมดอย่างเงี้ย
โอ้ ค่ะ
ลูกศิษย์ผมบอกว่า เวลาทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
ค่ะ
แล้วเหมือนเขาก็กระโจนตัวมาข้างหน้าจะมาหาลูกศิษย์ผมอะ
อุ๊ย
ลูกศิษย์ผมบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะทนดูหรอกแต่ว่ามันเหมือนมันโดนผีอำมันขยับไม่ได้อะ
ค่ะ
โอ้โห กรี๊ดสุดเสียงเลย
อา
พอกรี๊ดสุดเสียงปุ๊บแฟนเขาก็ตื่นนะ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะก็หายไป
อืม
โอ้ตอนนี้นอนไม่ได้เลย
อืม
นอนไม่ได้
จะอยู่ยังไงวะเนี่ย
ก็ นอนไม่ได้อ่ะก็ ทำยังไงก็ไปเรียก เพื่อนไปเรียกแฟนเรียกเพื่อนบอกไปนั่งกันอยู่ข้างหน้าดีกว่า
ค่ะ
เวลามันก็ตี 2ตี 3แล้วไปนั่งกินนั่งอะไรกันดีกว่านอนไม่ได้แล้วก็นอนไม่ได้
อืมอืม
จนก็อยู่กันจนเช้าหน้าหาดก็อยู่กันจนเช้าอ่ะ
ค่ะ
ก็กลับเข้าไปเพื่อที่จะไปเก็บของทีนี้ ตัวเองก็เก็บของเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ไปห้องเพื่อนแฟนไปกันบอกว่าเนี่ยเขาฝันว่าอยู่ในห้องนี้ห้องนี้อะไรเงี้ย
อืม
พอไปปุ๊บอ่ะมันก็จะมีเตียงเป็นเตียงลักษณะเตียงไม้หัวโค้งๆ
ค่ะ
เขาก็เลยเก็บของเสร็จแล้วเขาก็ไปเลื่อนเตียงนั้นออกมา
อืม
บริเวณหัวเตียงมันเป็นไม้โค้งๆอ่ะพอเลื่อนออกมาได้ปุ๊บอ่ะสิ่งที่เห็นคือเห็นพวงมาลัย
อืม หือ
ห้อยอยู่ที่หัวเตียงนั้น
อยู่ที่ด้านหลังของหัวเตียงที่โค้งๆอะนะ
ใช่
โอ้
ใช่แล้วก็ตรงกำแพงอ่ะมีรูกลมๆอยู่หนึ่งรู
อุ๊ย ค่ะ
แล้วก็ ถัดลงมาจากกำแพงตรงนั้นข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นน่ะ
อา อา
มันเป็น ปาเก้อะครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณปาเก้นั้นน่ะ มันพองแล้วก็มีลักษณะของคราบสีเหลืองๆดำๆอยู่
ค่ะ
ติดอยู่ที่ปาเก้
ค่ะ
ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เขาฝัน
โอ้ เออ
พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเก็บของก็ออกไปหาเจ้าของที่พักแล้วก็ถามว่า บ้านที่เขาพักเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรไหม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละเจ้าของที่พักก็ไม่ยอมบอก
อืม
ก็ซักไซไล่เลียงกันไปกันมา ไม่ยอมบอกจนก็ออกมากินข้าวข้างหน้าอะไรเงี้ยทาง
อืม
ซอยข้างหน้าที่เข้าไปก็เลยไปแบบคุยกันในร้านข้าวว่า
ค่ะ
แม่งผีผู้หญิงแม่งหลอกแต่กูเนี่ยคนอื่นไม่หลอกเนี่ยแล้วก็
อือฮึ
มาเข้าฝันให้เห็นเลยนะอะไรเงี้ย คุยกันไปคุยกันมาคนที่อยู่ข้างหน้าปากซอยเป็นคนร้านขายข้าวนะ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าไปพักที่ไหนมา เขาก็เลยบอกว่าพี่ที่พักนี้นี้นี้ เขาก็บอกว่าอ๋อไอ้นี่มัน ไม่เคย เป็นข่าวเหมือนกันนะก็คือแบบ
อืม
ผู้หญิงอ่ะมีแฟนเป็นคนต่างชาติแล้วก็มาพักกันอยู่
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าผู้ฝ่ายชาวต่างชาติเนี่ยหึงหวง
ค่ะ
ก็เลยมีการลงไม้ลงมือแล้วก็มีการยิงกันตาย
อืม
ในห้องที่พักที่นั้น
ค่ะ โอ้
แล้วก็เอาศพ อะยัดไว้ใต้เตียง
อื้อฮือ
นั่นแหละศพยัดไว้ใต้เตียงเขาบอกว่าปัจจุบันรูกระสุนก็ยังอยู่เลยอะไรเงี้ย
เอออุ๊ยตรงอย่างที่เขาเห็นจริงๆด้วยอะ
นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่เขาเล่าให้ผมฟังมา
เฮ้ย อุ๊ยอันนี้ผีโบ๊ะบ๊ะกระทะคว่ำอะอาจารย์
ผีโบบะ
เออจริงๆ เดี๋ยวนะคือแล้วลูกศิษย์อาจารย์นี่คือเขาใจแข็งมากเลยนะเจอวันที่1เดินสวนกันโอเคเข้าใจได้ยังคิดอาจจะคิดว่าเป็นคนที่เพื่อนเพื่อนแฟนออฟมา
เออ อ่า
พอครั้งที่ 2มันเริ่มแปลกๆไงมีการเดินทะลุเข้าประตู
อ่า อ่า
แต่ก็ยังใจสู้อยู่อีกอะ
อ่า เพราะว่ามันจ่ายเงินไปหมดแล้วไง
อืม โอ้โฮแต่ก็ใจแข็งแหละเออก็ใจแข็งแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่อยู่1-3วันเขาก็มาปรากฏให้เห็นทั้ง3วันไม่ว่าจะเป็นในฝันหรือว่ามาปรากฏตัวให้เห็นจริงๆเหมือนเขาอยากจะบอกอะเนาะว่าดวงวิญญาณเขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอยากจะขอบุญอะเนาะหรืออยากจะให้ใครปลดปล่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันก็ต้องอยู่อ่ะ อ่า ใช่ใช่ ใช่
อืม
ครับ
อุ๊ยน่ากลัวอยู่อาจารย์อันนี้น่ากลัว โอ้โฮ
ครับ
ตายแล้ว
เป็นเรื่องที่นำมาฝากกัน
เรื่องที่นำมาฝากหลอนปริศนาจริงๆ